ทักทายสบายดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้บ่าวขุนกับลุงบ่าวนะครับ ก็มาเฮ็ดตู้ให้พระอาจารย์นะครับผม ซึ่งก็เฮ็ดมาแล้ว 1 อาทิตย์แต่บ่แล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยมาจัดการให้เรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ก็เกือบ 100% นะครับผม โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างในว่าอลังการงานสร้างขนาดใดนะครับผม นี่ครับ เป็นตู้สำหรับใส่ของนะครับผม บ่ว่าจะเป็นข้าวสารใส่น้ำนะครับผม ซึ่งก็เฮ็ดสี่ชั้นนะครับผม แล้วก็มีสองประตูนี่ โอ้ นี่ครับ ความยาวนี่ 2 เมตรเศษๆ นะครับผม ใส่เข้าไปนะครับผม บ่มีพังครับผม เน้นความแข็งแรงนะครับ ส่วนความสวยความงามนี่ก็บ่ปานใดนะครับผม นี่ครับพี่น้อง สุดยอดนะครับ วันนี้บ่าวขุนกับลุงบ่าวก็มาจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เหลือที่ล็อกประตูนะครับผม เดี๋ยวลุงบ่าวเพิ่นสิมาจัดการให้เรียบร้อยในงวดต่อไปนะครับผม มื้อนี้ก็กางเต็นท์พร้อม ก็เลยเวลาบ่พร้อมนะครับ เวลาบ่พอพร้อมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมพี่น้องผม ใหญ่ใหญ่ตู้ก็ได้ สุดยอดนะครับ สุดยอดมากๆ เลยนะครับ